สวัสดีครับ ผมชื่อบอส ผมเกิดวันอังคาร 19 กันยา
<laughs>
ผมคือลูกแม่อ้าย
ใช่ครับ
คุณแม่ผมเป็นนักดูดวง ทุกคนยังไม่รู้จักกันใช่ไหมครับ งั้นทุกคนก็มารู้จักกันเถอะครับ
ไม่
คุณแม่ผมเป็นคนที่ขยัน และดีต่อผม รักผมเอ็นดูผม คุณแม่ผมไม่ดุ
อื
อืม
ม
แต่เป็นคนที่อารีอกอ้อมผม เหมือนกับผม เป็นลูกสุนัข แม่ผมเป็นแม่สุนัข แม่ผม เป็นคนที่ให้กำเนิดผม เอ็นดูผม เหมือนกับหินในไข่
ใครในหิน
ไข่ในหิน
แล้วคุณแม่เข้มงวดเรื่องไหนบ้างไหม
เข้มงวดเรื่องการสอนการเรียน รู้ไหมครับ ว่าแม่ผมอะ เป็นคนที่ดีมากแค่ไหน
อืม
ถ้าคุณสับสนกับชีวิตตัวเอง ก็ไปหาแม่ ก็ไปหาแม่ของผม แล้วก็ ไปถามเรื่องอนาคตหรืออดีตของเราก็ได้ คุณแม่ผมเก่งมากที่สุดเลยครับ
อืม คุณแม่เก่งเก่งอะไรบ้าง
วัน วันแม่ก็เอาแต่ถ่ายคลิป
<laughs>
แล้วแม่ก็ ฟังวิดีโอเรื่องดูดวงแต่ว่าแม่สุดยอดที่สุดเลย
อืม น้องบอสอยากเป็นหมอดูบ้างไหม
ผมไม่อยากเป็นหมอดู
เพราะ
ผมอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่มากกว่าครับ
อ๋อ น้องบอสเคยดื้อกับคุณแม่ไหม
เคยครับ
คุณน้องบอสดื้ออะไรกับคุณแม่บ้างอะคะ
คือขี้เกียจ เรื่องของการขี้เกียจ
อืม
แล้วก็การที่ผมไม่ตั้งใจ คุณตา ก็จะเอาไม้บรรทัดคู่ใจของคุณตา มาฟาด คุณแม่เก่งมาก คุณแม่ผมเป็นคนที่สร้างสรรค์สุดๆคุณแม่ผมจะกอดผมตลอดเวลา
อืม
เอ็นดูผม
อืมเป็นห่วงแม่เรื่องไหนมากที่สุด
เป็นห่วงเรื่องตอนแม่ไปข้างนอก
อืม
อืม
ผมหม่นคิดถึงแม่กับพ่อ เพราะว่าอยากจะกอดพ่อแม่มาเสมอ ผมกลัวว่าแม่จะถูกโจรลักพาตัวหรือว่าพ่อจะถูกโจรลักพาตัว ผมก็เฝ้ารอจนกว่าพ่อแม่จะกลับมา
อืม รู้
ถ้าแม่กลับมาแล้ว ผมก็จะกอดแม่ ถ้าแม่ยังไม่กลับมา ผมจะเฝ้ารอ แต่ว่าผมจะต้องนอนแต่หัวค่ำเพราะผมต้องไปโรงเรียน
อืมแล้วหนูรู้ไหมว่าที่แม่ออกไปทำงานกลับดึกเนี่ยเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเป็นห่วงผมอยากให้ผม ได้กินได้นอน
อื
หาเงินเพื่อให้ผมได้ไปเที่ยว หรือบางครั้งก็ส่งผมไปเรียนพิเศษที่บองบาเช่ที่โรงเรียน
อืม
หรือเป็นค่าการรักษา
อืม
ทางโรงพยาบาล ค่าวัดผ่าตัด
อืม
ผมต้องผ่าตัดหัวใจ เพราะผมเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ
พี่บอสอยากบอกอะไรกับแม่
ในวันแม่บ้างบอกอืม
ในวันแม่ในวันแม่ปีนี้
ผมอยากจะบอกรักแม่
ครับ
ผมเป็นห่วงแม่ ผมอยากจะเฝ้ารอแม่อยู่หรอก แต่ว่า คุณตาสั่งให้ผมไปนอน เพราะมันจำเป็นสำหรับชีวิตผม และผมก็อยากจะให้แม่มีความสุข ผมจะพยายามให้แม่ผมดีใจ ถ้าผมทำได้ ผมจะตั้งใจเรียน พอผมจบมหาวิทยาลัย ถ้าแม่แก่ ผมจะคอยดูแลแม่ อยากให้แม่ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
อยากให้แม่แข็งแรง อยู่กับบอสไปนานๆ อยากให้แม่ เป็นนางฟ้าที่ปกป้องผมด้วยอารี ผมรักแม่ ผมรักแม่มากเลยครับ รักคุณแม่ที่สุดเลย
อืม
จบได้ยัง
จบแล้ว